สวัสดีจ้าตุ๊กตาอุดร Channel นะจ๊ะ พามาเบิ่งไอ้ถึงเวลารีดนมแล้วจ้า
มาพี่
ถ้าถ้าถึงเวลารีดนมแล้วเนาะ
ฮะ
เพิ่นสิพากันย่างมาเพิ่นสิพากันย่างมามามา มาล่อเขาคิวจ้ะล่อเขาคิวเองเลยเนาะจ้านี่ ล่อเขาคิวได้นี่จ้านี่ล่อล่อเขาคิวเองเลยเนาะ ล่อเขาคิวเองเลือกช่องเขามาจ้ะ นี่เป็นประตูช่องเขามาก็สิพากันเขามา เขามากับมายืนนี่จ้ะมา
มาวันนี้กินซื้อไปภาษาไก่แล้วว่า
<laughs> มารีดรีดไป โอ้ยงัวอหย่างจะมาหูกระดอกกระเดียดนะพี่น้อง หูก็คนผุนตัวนี่หอดได้เวลาได้เวลารีดนม พากันมาซ้อน่ะ เป็นตาฮักคักแน่ นะจ๊ะ อันนี้สาวฟาร์มวัวนะจ๊ะ เบิ่งคน นั่นเจ้าของฟาร์มงัวเพิ่น
เจ้าของฟาร์มง่วงว่าคือพูดมึงอ่ะรถเจ้าเลย
เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มมันเนี่ย
อืม
สร้างเด้
เบิ่งแน่ ล่อเขาคิวเรื่องแถวจอดหูเป็นตะนาย
โอ้ร้อยสี่สิบนี่ไม่หรอก
ป้า เป็นตาสะอ่อนความมีระเบียบวินัยของเพิ่นคักแน่ เนาะ ปั๊มนมรีดนม
หมดแล้วบอกคือหมดแล้วเลยตัวนั้นน่ะ
รีดนม
ยังไม่ได้ใหญ่มันหรอก
วิธีการปั๊มรีดนมวัว
สองกิโลพี่มันเบิ่งมันออกไปพี่
มันสิเข้ามาผีนะจ๊ะ
ถ้าเบิ่งมันสิออกไป
ไปน้ำสายด่างเลย
แล้วตัวก็บ่ซ้ำกันเนาะนุ่มหลายนุ่มหน่อย
ว่ามันเป็นเสียงมันยินเสียง
ออกแล้ว
นี่นะ หัวนี่ แต่ว่าประตูเปิดมันเนาะ
ไป ครับ
มาเป็นโตมากกูเอาไป
อืม ไปแล้วพี่น้องแล้วแล้วก็ย่างไปเรื่อยแล้วจ้าย่างไปเองเลย รู้จักหน้าที่
มาพร้อม เที่ยวนะมึง
แล้วแล้วเขาก็จะเปลี่ยนกันเข้ามาโอ้ยมันอยากใส่สั่นจักหน่อยมันบ่ถือมันหลายตัวจักสิเบิ่งตัวใดเนาะ
คุณก็กำลังย่างออกมา
เข้ามาใหม่ๆนี่นี่ตัวนี้เข้ามาแล้วจ้ะเข้ามาเองเลยเข้ามาในช่องยืนรอเลย เข้ามาหอดเวลาเข้ามา เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็สิย่างมา
นี่มือตัวนี้
มาล้างออกขัดออกพี่น้องทำความสะอาดอ่า
ทำความสะอาดหัวนมก่อน มันขี่มันหลายเอากระถีบน้ำไปได้ก่อน
อ่า
ให้มันเปื่อย
ดีไปยังรอให้มันเปื่อยฉีกให้มันเปื่อยนะจ๊ะแล้วก็ฉีกอีกรอบหนึ่ง
มันมั่วตานี่มั่วตัวมั่วมั่วตัวนี้มั่วตา
โอ้ยได้จับมือเนาะนมเนี่ย
นุ่มใหญ่นุ่มน้อย
บ่ธรรมดาตัวเนี่ย
นุ่มใหญ่นุ่มน้อยจับไว้เนี่ย
อืม
มันเกิดโลก เวลาออกไปละได้แล้วล่ะ
รอคิวเข้ามากันเป็นแถวพี่น้องเอ้ย
เขาบอกว่าเขาไปไล่เขาเรื่องมึง ที่เขาก็ต้องหัวหัวตู้มัน กูเสียแล้วกูเก็บนมแล้ว เรื่องเก็บนมเรื่องอยากกินเมียพี่โตก็เก็บนมส่วนมากจะเก็บนม
อันนี้สามเต้า
ทำวิธีการปั๊ม
อันนี้สามเต้าเต้าหนึ่งมันเสีย เขาก็ต้องปิดไว้
อ๋อ อ๋อ มันมีสามเต่า
ดูยุคเก่าจ้ะ มันก็สาแต่พี่
เต้าหนึ่งนุ่มมันบอด
อ๋อ
โอเคมันก็สาจะดู
ปกติมันสิมีสี่เนาะมันบ่
เขาก็ปิดไว้ เอาตัวปิดไว้
อืม เพิ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงกันเข้ามาท่าเราคุณพี่น้องเอ๋ย
อ๋อ แล้วเต้าเฮซี่ไอ้ค่ะผมไม่ดูทั้งหรอ
บ่มันเสีย
มันเป็นหยังบอก
นุ่มมันเสีย
บ่นมน่ะแม่
ไฟนุ่มมันเสียมันปิดตายแล้วไม่ดู
ปล่อยมาเลยแล้ว เอาเลยมันก็ว่ามีนมเลยได้นี่บอก
พร้อมออกแล
แต่ว่ามัน้รู้ว่าตัวไหนมันสิเข่าบอกไหนบอกไหนตัวนี้
ว ตัวนั้นพร้อมออกแล้ว
มันรู้ว่ามันสิเข่าบอกไหนตัวนี้
ตัวนั้นออกไปแล้ว
เอานม
ไปพากันออกไปทางคุณพี่น้องออกไปบ้งคอกคนพุ่นละ เป็นไปทางของเรียนไป
อ่า
ออกเขามาแล้วตัวนั้นเขามา ย่างเขามาแล้ว
มึงบอมึงเกลือบอไหนมึงคือบอกแบบนี้
เรื่อง เราซ่าอะไร
เขามาแล้ว
ไป
หูคักหูแน่
อ่ะอ่ะ
นะเท่านี้ละจ้าคลิปนี้พามาเบิ่งไอ้เพิ่น
อ่ะ
เรื่องตัวแยกช่องพร้อมเด้
ปั๊มนมงัวเนาะจ้าดูดนมงัวเนาะจ้ารีดนมงัวเนาะจ้าจ้ารีด
ช่องไหนประมาณของเขา มันช่องของกูกับเขาเด้
รีดเขาลงนี่เนาะจ้ะ
ผมนี่ตีใส่นมนี่ มึงจะเอาขาไปฝากแม่
ผ่านท่อส่งไปตามท่อ
จับนมมัน
ไปไปกันกองเนาะจ้าแล้วก็คันมีไอ้
มันขาวเขาก็บ่ต้องไป
พ่อค้าเขาเจ้ามารับเนาะจ้าเนาะ
หน้าเขาก็เทเลย
โอเคสวัสดีจ้า
ไม่มีกา
ขอบคุณด้วยจ้าที่มาไอ้ ส่งติดตามตุ๊กตาอุดร Channel บ๊ายบายสวัสดีค่ะ น้องน่ารักมากเลยเนาะจ้าเพิ่น
เอาผ้าดิเพื่อตัว